โอเคครับสวัสดีสวัสดีคุณโตเอ้ยลิ้นพันโอเคครับสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะผม วันนี้กูลิ้นพันกี่รอบแล้ววันนี้ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมPopPa B สาม ดี ก็ดีเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในรถสปอร์ตรับสาวอะครับอืมก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟอร์จูนอยู่ไหนวะ ฮัลโหล <laughs> ทำไมต้องกระซิบด้วยวะ กำลังไปกระลาด อยู่กระลาดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่ว่าจะเปลี่ยนสีเอ้ยอยาเอือ
เรียบร้อย เสียงยังงี่
พี่ว่าจะเปลี่ยนสีรถสักหน่อยโหแม่งขับรถมาชนพี่อ่ะโอ้แม่งพี่ต้องเสียตังค์เองเลย
เปลี่ยนสีรถแต่ห้ามเปลี่ยนใจสีคนในใจคนนะฮะ อะไรของอะไรของฟอร์จูนวะเนี่ย
โอ้โหโคตรเปื่อน สวัสดีฮะทอย เดี๋ยวนะเช็ดรถแป๊บ
อ๋อ ไปกันหมดแล้วเหรอ
เราคิดถึงเธอจังเลยอ่ะ
ใช่หรอเดี๋ยวนะเราเอารถให้เพื่อนดูแป๊บนึง
โอเคได้
ฮัลโหลคุณเลิฟ เอ่อเขาจ่ายหมื่นกันหมดยังอ่ะ เขาจ่ายหนึ่งหมื่นกันหมดยัง
ประตูเปิดไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว ใช่ใช่วันเนี้ย
โอ้โห
ใช่เหรอ
แลมโบกินี่
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เฮ้ยสีมันเงามากเลยอ่ะเออสีแบบนี้คือมันคือสีมันเงาเกินอ่ะชอบวะ สีเงามากเลยมันเลือกสีอะไรวะเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
สีโคตรเงา
พี่ทอยผมไปร้องเพลงให้ฟัง
เฮ้ยแต่สีน้ำเงินคันแลมโบนี้มันคือเงาจริงๆอ่ะชอบ
พี่ทอย มันสีนี่ไงม่วงอมน้ำเงินอ่ะ
เดี๋ยวก่อน <laughs> เอารถไปแต่งด้วย
เออแป๊บนึงร้องเพลงให้คนนี้ฟังก่อน
ร้องเพลงให้ใคร
ประธานประธานประธานของฟอร์จูนเอง เอ้าเชี่ย นะคนเนี้ย
ทำไมท่านติดอยู่ข้างในนั้นล่ะครับเออ ไปทำอะไรมาครับ
อ๋อพอดีว่าจกปูนค่ะแล้วรถชนเสา
สนใจจกอย่างอื่นไหมครับอุ้ย
จกอะไรคะ
เฮ้ยจะมาเล่นกับประธานผมไม่ได้พี่ทอย ประธานผมมีเจ้าของแล้ว
โอ้ใช่เหรอโอ้
ลงรักคนมีเจ้าของ
เฮ้ย
ฟองทุกวัน
เฮ้ย อะไรเนี่ย
พอดีว่าผมก็หลงรักคนมีเจ้าของแล้วล่ะช่วงเนี้ย
โอ้ ชีวิตเหมือนเหมือนฟอร์จูนเลยอะ
ชีวิตเหมือนฟอร์จูนเลยฟอร์จูนไปทำอะไรมาวะ
ประธานไม่ต้องเอาแล้ว
อะไรโอ้ยขอโทษขอโทษฟอร์จูนจ๋าขอโทษจ้า
ฟอร์จูนไปทำอะไรมาไปหลงรักใคร หืม
ไม่ต้องพูดเลยนะไม่ต้องพูดเลยนะประธานไม่ต้องพูดเลยนะเอ้ย สีผมผมกันเลย
ก็อยู่แล้วกับเนื้อคู่กันนะ
สีผมก็เป็นสีสีชมพูของเลิฟเป็นสีขาวออกฟ้า
ทำไมผมเห็นขาวออกเขียวๆ
ก็แสงแสงมันตกกระทบ
อ๋อจริงๆผมก็ขาวเป็นเหลือบชมพูนิด
ๆพี่ถอยเป็นเกย์อะ
โอ้เกินเกิน
คุณชอบด้านหลังก็ไม่บอก
ใช่ชอบเข้าด้านหลังอะ
เอ้าแล้วทำไมผมเลือดเต็มแบบงง
ๆก็มันรีเมืองไหมล่ะ
อ๋อเอ้ยแต่เมื่อกี้เข้ามามันเลือดเหลือกันนิดเดียวเองนะ
พี่ทอยใส่แว่นเก็บตรงไหนพี่ทอยน้ำลายไหลแล้วเราเห็นพี่นะมันไม่ได้น้ำลายไหลเลยนะ
ขอทิชชู่หน่อยสิ พอดีว่ามันเยิ้มแล้วเนี่ย
แต่ร้องเพลงร้องเพลงให้คุณเลิฟฟังหนึ่งซิมเพิล ซิมเพิล
เอาเพลงอะไรดีอะฮะ
บอกแล้วคุณมีเจ้าของอะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ออกมาอย่าคอย
พอดีว่าพอ พอจะลองได้อะฮะแต่ว่า ผมจะโดนต่อยไหมเนี่ย
ใครต่อยไม่ไม่ต่อยไม่มีใครต่อยค่ะมันต่อยไม่ได้นี่มันในกาลาดเดี๋ยวก็โดนใบเหลืองโล มันต่อยไม่ได้
ต่อยไม่ได้
ใช่
ไม่ถึงออกไปข้างนอกแต่
ไม่โดนค่ะไม่โดน
โดน
ฟอร์จูนอะไรเราจะร้อนตัวทำไมเลิฟให้เขาร้องเพลงให้เลิฟฟังไม่ได้ร้องให้ฟอร์จูนฟัง
อันน่ะ
เออเราอะร้อนตัวเรา
ร้อนตัว
โอเค
หลงรักคนมีเจ้าของมาร้องยังไงนะเธอร้องให้เราฟังใหม่ดิ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน เพราะฟอร์จูนนะหลงรักคนมีเจ้าของ
แฟนชาวบ้าน
อะไรอะไรอะไรร้องไม่ถูก
เดี๋ยวออกมานี่ออกมาแล้ว พี่ทอย
ไปลงชอบแฟนชาวบ้าน
จะมีคนหนึ่งมา
ใครมา
มีนิกเหรอ
มี เจ้านั้นน่าจะโดนเยอะกว่าเลยปะ
มีคือใครอ๋อ
แฟนเขาเองอะ
โอ้ย <coughs> เกือบตายเลยสำหรับคำว่าแฟนคนอื่นอ่ะ
อย่าเศร้าค่ะไม่เศร้าไม่เศร้า
ตอนนี้ยังไม่เป็นแฟนนะแค่คนคุย เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่สิ เขาบอกเองว่าแฟน แฟนคุณเลิฟ มาแล้วมั้งเนี่ยมิกเนี่ย
เอ้ยฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ยิงกระเป้า
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยอะไร
เอ้าสวัสดีเพื่อน
อ๋อโดนจับซะแล้วอะไรเนี่ย
โอ้ต่อยแว่นหลุดเลยแว่นตัดอะ
เฮ้ยมันต่อยทะลุได้ด้วยเหรอ
ไอ ไว้คนเกม
เอาแล้วทำไม
ก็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 เขาโดนนิดเดียวอ่ะ
พี่ทอยร้องเพลง
ว่าไงเออรู้แล้วรู้แล้วกำลังหาอยู่
ห้าสองสอง มิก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  มิกมิกมิกนั่นพี่ฟอร์จูน นู่นน่ะพี่ฟอร์จูน อยากให้รู้จักกันไว้
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ชื่อมิกเหรอครับ
อันนี้
ครับผม
ชอบร้องเพลงหรือเปล่า
เขาร้องทุกวันนะให้คนเลิฟอะ
ฮะ
โอ้ my god
ไม่เคยเด้อ
เจ้า เราอะไรทุกวันได้ยินเสียงซีด้าซีด้าทั้งวันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นร้องอะไร
ไม่ใช่ไอ้นั่นเหรอไม่ใช่ฟอร์จูนเหรออะไรหมดเวลาแล้วเราต้องไป ไม่ใช่เหรอ
no no no
ฟอร์จูนร้องเพลงนี้ให้ใครฟังอ่ะ
หมดเวลาแล้วเขาไปแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยนะ
โอ้ my god
แรง
โอ้ my god หมดเวลาแล้ว
อุ้มจะอุ้ม
ไหนอ๋อ
อ๋อคนแต่งงาน คนแต่งงานนี่คน
เขาไม่ได้ โอ้เขาเพิ่งออกมาจากกี้เอง
เอา
เอาแล้วก็เอาเขาเข้ามาทำไมน่ะ
ก็อยู่ด้วยกันก่อน
อุ้ยว่าคงมาเขาด้วย
โอ้ my god
ว่าจูนอุ้มออกไปหน่อย
ป้าป้าพี่ทอยเขาไปแล้วนะพี่ทอย
ว่าจูนอุ้มออกไปหน่อย
เอาอุ้มพี่ทอยอยู่ไม่เห็นหรอ
เอาก็ปล่อยลงก็ได้
ก็อยู่ในนั้นก็เป็นเพื่อนกันก่อน
เขา
อะไร
ฟังเพลงนะฟังเพลง
อ่าอ่า ผมออก
นี่เดี๋ยวนะ
นี่
ไม่ได้เสียบอะไรเลยแล้วมันเอ็กโคได้ไงวะกีตาร์เนี่ย งง
ปีเดี๋ยวเขามานะ เดี๋ยวเขามาแป๊บนึง
โอเคครับ
ไปนอนแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองไปเลยลองไปเลยลองไปเลย
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน
ไปกดสักที
รู้ตัวคนน่ารัก ถูกใจนัก ไม่เคยเป็นอย่างนี้
ไอเจมบินละ
ดูหัวเราะหัวเราะ
ป้าป้าป้าหลาม
ลูกกอดใคร ลูกกอดแม่
ป้าหลามป้าหลามไปไหน
พี่หลามหมอไปนอนแล้วไปนอนแล้ว
เอ้าทำไมนอนเร็วจังวันนี้
ไม่รู้มันเครียดอะไรมันไม่รู้
แล้วแม่ม่อนนะ
บ๊ายบายนะลูกคู่ สวัสดีครับ
เอ้าพี่โซฟีโลเลใช่ไหม
สวัสดีครับใช่แล้วหลับบ่ายตลอดคืน ใช่จีดิฉันเองค่ะ
โซฟี
จำผมได้เปล่า
ใครวะ
จบแล้วจำน้องสุดที่รักคนนี้ไม่ได้
น้องเรียว
no
ออมนีโอหรอ
no
ใครอ่ะ
ฟอร์จูนไงเสียงกีตาร์ดังมากเลย
จูน คุกกี้
อุ้ยโมเมน
ใช่เหรอทำไมผมได้ยินเสียงกีตาร์เบาๆอะ
ฟอร์จูนคุกกี้หรอ
ดังเลย
ใช่แล้ว
โคตรดังเลย
ผมเอาไม้ใกล้เกินไป
นี่พี่ชายผม
ฟอร์จูนคือคนข้างบนเหรอ
no ข้างล่าง
ฟอร์จูนอยู่แบ็คเพนเทอร์หรอ
ใช่แล้ว
ฟอร์จูนจะเป็นเสือดำหรอ
ใช่เป็นเสือเสือลายน่ะ
เธอแก๊สมีกี่คนเนี่ย
ฮะ
แม่อยากเป็นเสือดาว
มีใครจะขายนม
พูดพ่อแม่เฉยเลยขอโทษนะไปคุยกับเจ้าลูกมาแล้วติดนะ
ผมขายฮอทดอกครับผมผมขายฮอทดอกฮัลโหล
ดูไป แล้วพี่โซฟีทำอะไรอ่ะวันวัน
วันวันพี่ก็ทำงานละจ้า
ปินโตเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ก็ทำอะไรไปเรื่อย
อ๋อทำกับคนนู้น
ทำอะไรไปเลย
ใช่ทำกับคนโน้นแต่ถ้าคนโน้นไม่เข้าเมืองก็ทำคนเดียว
อ่าคนเดียวมันแต่ไม่ไม่เหงาหรอ
จะไปด้วยกันหรอ
ไม่ได้โดนตี
คนคนนั้นไม่ได้ยินคนนั้นไม่ได้ยินคนนั้นไม่ได้ยิน
ขอยิง
ใช่ใช่ใช่คนนั้นไม่ได้ยินคนนั้นไม่ได้ยิน
พี่โซฟีเลยนะรายการนะ รายการนะ
ถ้าคนนั้นไม่อยู่ไปด้วยกันก็ได้นะสามคนเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว จะมาเล่นกับพี่ชายผมไม่ได้นะ
ดูดูเขายังไม่รู้เรื่องเขายังไม่รู้เรื่อง ยังไม่รู้เรื่อง
ครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวแตกกัน
อ๋อแต่คอกันใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้
ตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
ใครร้องเพลง
เจ็บช้ำ
พี่ทอยผม
รากว่า
เจ็บทอยเหรอ
ใช่
ว้าว
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายโปรดจง
เสริมจังหวะเสริมจังหวะ
ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
เฮ้ย
และโปรดจงจำไว้
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง
อ๋อฮอจบไปฮะ
ถามชาวประมง
ถามอะไรก็ผม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ฉันนั้นเป็นวันที่เกิด ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ข้าวไหมครับ กินสักทีหนึ่ง
ไม่หิวเลยฮะ
โอเคครับ
แต่งตัวเหมือนแก๊ปเลยใช่ไหม
ใช่เขาเป็นแก๊ปเขาเป็นแก๊ป
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนฉันทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนลาบมด้วยพิษร้ายที่ทำร้าย
มันกล่องนะฟอร์จูน
เธอ
ข้างบน
บอกว่า
เป็นไปเดอร์
จุ๊บนะจ๊ะ
ใจบอกว่าแค่
จุ๊บจ้ะ
สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันเกยตื่นตายฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ คือน้ำลายกับคำลายที่กล่าวไว้
อุ้มผิดคน
ว่า
ว่า
ว่ารักก็คือรัก
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวันที่เกิด ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
แก๊งไหนไปใส่ชุดแก๊ปวะน่ะ
เป็นวันที่เกิด
ฮะฟอร์จูน
พี่เห็นตาเท่า
และสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ
อ่าอ่าว่า
พี่เห็นคนพี่ตาเห็นตาเท่า
เอ้าตาเท่าเหรอไม่รู้อ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปช่างอยากไปช่าง
พี่โทรถามไปหน่อยดิพี่จะ
เอารถพี่ไปแต่งก่อน
ก็ไปค่อยไปเบิกตรงอู่ช่าง
อ๋อมีนี่หว่าลืม ขี่ทั้งวันเลยมี อาร์ สามสิบสอง ไม่เปลี่ยนคันสักที
ได้ได้ได้เปลี่ยนคันโอเค
เอาแบบคันโกโก้เลยแบบสาวเห็นแล้วอยากขึ้นอ่ะแบบ แบบตรงนั้นสั่นอ่ะแบบอยากมานั่งรถอะไรแบบเนี้ย <laughs> รถอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
เปลี่ยนคันแล้วเนาะ พี่ทอย
เอ้ยมองไม่เห็นแม่งอยู่เป็นมุมมองในรถว่าไงมองไม่เห็นเลย
เปลี่ยนคันแล้วนะโอเค
อ๋อเห็นแล้ว
รถรถ
สุดยอดไปเลยไปเอามาจากไหนเนี่ย แล้วทำไมไม่ไปแต่งสีให้มันดีๆกว่านี้หน่อย
นั่นมันสีเทาสวยนะไอ้สีมันออกบอลๆสวยแล้ว สีแดงประตูแล้วมันสวยแล้วนะ
เอ้ยคันนี้เหมือนแต่งเต็มนะ ใช่ไหมได้ยินเสียงโบด้วย
ยังไม่ได้แต่งเลย
ไม่แต่งเหรอทำไมมีเสียงเทอร์โบด้วยอ่ะ เอ้าชนอะไรวะ
ยังไม่ได้ชนนะ
เอาเมื่อกี้มัน เหมือนชนอะไรเลย หาเงินแต่งรถก็หาเงินแต่งรถ มาหาเงินกับช่างนี่แหละเผื่อช่างจะ เผื่อช่างจะให้แต่งฟรี
โอ้เขียวอี ใครแต่งให้วะเนี่ย
อันนี้รถเขาให้มา
ใช่เหรอแต่งภายในเต็มแล้ว
ใช่ยังไม่เต็มเลยมันบอกว่าแต่งภายนอกอย่างเดียว
อ๋อ
จะมาเปลี่ยนสีเฉยๆอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีวะเนี่ย
เราเริ่ม
สีแดงดีไหม
เข้าไปข้างในเลยถ้าเปลี่ยนอ่ะเข้าไปข้างใน
สีแดงดีปะ หรือว่า ยังไง
จะเข้ากับพี่เหรอ
ไม่รู้แต่มัน ก็อยากได้สีแดง
ม่วงอมน้ำเงินน่ะสวย
ล้อเปลี่ยนเปล่า
เนี่ยอย่างกับสีตีนผมอะเห็นนะสีตีนแมว
ก็คือลูกล้อนี่มันราคาเท่าไหร่นะมันหลักหลักหมื่นใช่ไหม ล้อ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
เออแล้วล้อแม่งไม่สวยเลย
สร้างครับสร้างครับ แต่งรถนะครับข้างในครับสีเขียวนะ
รถเลยเหรอฟอร์จูน
ใครอะมิลินเหรอ
เออนี่
คุณน้ำพึ่ง
สวัสดีฮะคุณคุณทอย
สวัสดีฮะ วันนี้มาเป็นช่างเหรอเนี่ย
แต่งรถยากไหมถ้าแต่งยากเชิญช่างคนอื่นเลยครับ
เดี๋ยว
แต่งยาก
มาเป็นช่างได้ไงเนี่ย
ซ่อมรถปะครับ ซ่อมครับ
ซ่อมเป็นอย่างเดียวครับช่วงนี้
ปี๊บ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 
ปิ๊บปิ๊บเบบี้อยากชวนคุณ
สี่ล้อมันเปลี่ยนได้แค่ขอบ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมา สลัก
ว่าไงเพื่อน
แต่งไอ้รถคันสีเขียวให้ด้วยดิ
ได้เลยเพื่อน
ปิ๊บปิ๊บเบบี้ตู่อยากชวนคุณ
One two three four five
เฮ้ยไอคันนี้มันคุ้นๆนะเหมือนน้องน้องเบ
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบตามน้ำแล้วนะ
เหมือนเบบี้
เอาดีไหมเอาดีไหมฮัลโหล
โอ้โหไอ้ที่เขาบังอ่ะ
โอ
โอเคปะอันเนี้ยเราแสงว่ามันขึ้นสุดอ่ะ
เหมือนเบบี้ทูเลยอะ
นี่นะ
เบบี้ทู
เนี่ยซีนอมบูเอาปะ
เรียกหมอชื่ออะไรอ่ะ
เอาค่ะ
อันนี้หมอเชอรี่
หมอไม่เหรอ
เชอรี่น้องลายมีตั้งมากมาย
โอ้โห
ไม่เคยเห็น
หนึ่งร้อยสิบสองครับ เพื่อน
ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นหน้าปัจจุบันไม่เคยเห็น
หมื่นสองไป
ห้าหมื่นสองครับ เดี๋ยวมาให้แป๊บนึง
โอเคครับ คุณหมอคุณหมอเขาชื่ออะไร
ช่างเคสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะเนี่ยจำผมได้เปล่า
ไม่ได้ครับ
เออว่าแล้ว
ยิ่งเปลี่ยนชุดยิ่งจำไม่ได้เลย
จะไม่ใช่คนนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหมูจำเลขาน้ำหมูไม่ได้เหรอ
ควันเขียวมันก็จะเมานะ
ไม่จำเลขาตัวเองไม่ได้เลขาแก๊งอะน้ำหมู
อ๋อไอ้พักอะไรนะ
ไอ้เงินที่มีให้หีทั้งหมด เงินที่มีให้หีทั้งหมดครับรองประธาน
โอ้โห
พี่ชายผมว่าง
ทอยแต่งรถยัง
ยังไม่แต่งเลยอ่ะอยากแต่งเมียมากกว่า
อันนี้ซ่อมครับ
อุ้ย
อ๋อ
ครับป๊าป๊า
คุณไม่เห็นผมถามให้พี่ชาย
อ๋อเหรอไม่ได้ยังไม่ได้
เดี๋ยวให้กล้าแต่งก็ได้กล้าแต่งได้อยู่
อุ้ย
คันไหนอ่ะ
เพราะว่าจูนเป็นมีแฟนไม่ได้
ฮัลโหลลีมาเชฟวะ
เค
คุณก้องไง
ไม่ไหวแล้วนะ
มึงซื้อเหรียญสฟิงค์มาเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงตัดหน้ากู มึงตัดหน้ากูกู
ไอ้ที่ก็เขาขายถูกอ่ะกูก็เหมามาดิเขาขายสอง
ถูกที่อะไรสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าถูกดิก็ไม่เกินสามหมื่นกูบอกกูก็บอกมึงแล้ว
ทีมตรงไหนเนี่ยฟอร์จูน
แล้วถ้าเกินสามหมื่นกูไม่ซื้อ
เราจะมาสอนผู้หญิงได้เราต้องขับรถข้าม ผู้ชายเนี่ยผู้ชายเนี่ย
แล้วตอนนี้มึงมีกี่เหรียญละ
ไม่แบบเดี๋ยวรอดูรถใหม่เลย
ไหนบอกว่ามึงจะเอาให้กูไง
เจ้าเที่ยวไปเล่นเหรียญนะ
ไหนบอกว่ามึงจะเอาให้กู
เฮ้ยรถแม่งแรงเอาจริงคันนี้คือแรงมากครับผมชอบอ่ะคือแบบแม่งโคตรแรงอ่ะ เฮ้ย เอาไอ้เขาไปแล้วโอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ย part ที่แล้วยังอะไรกับผมอยู่เลย ทำไม part นี้เขาทิ้งผมไปอะใครอะไรยังไงคือ
พี่ทอยพี่ทอยพี่ทอยมาแต่ง
ไหน ไม่อยากแต่งรถนะครับอยากแต่งเมียได้ไหม
ไปค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ไหนเมื่อกี้ใครได้ยินได้ยินว่าอะไรนะเมื่อกี้
อะไรนะ
สีส้ม
เพื่อนรักแต่งให้หน่อยเพื่อนรัก
ได้เลยเพื่อน
แต่งฟรีใช่ไหมอ่ะ
โอ้เพื่อน
ฟรีนะ
โอ้เพื่อนพูดอย่างนี้เดี๋ยวจับไปปาดคอนะ
เฮ้ยเช็ดรถให้ก่อน
เออว่ะ
เพื่อนรักโอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวไปทำอะไรมาเนี่ยไปลงน้ำเน่าที่ไหนมา
โอ้คือ รู้โปรเจ้าของรถเป็นใคร
ใครอ่ะ ใคร
เออใคร
เออใคร
เป็นลูกเบบี้ทู
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
สีไม่สวยอ่ะต้องทำไงอ่ะ เอาสีอะไรดีอ่ะสีแดงได้ไหม
สีแดงมันสี
เอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยไอ้โอ้ย โอเคเอาสี
หกร้อยหกสิบ
สักพักหนึ่งระเบิดปะเนี่ย
หกร้อยหกสิบกระเป๋าแปดเจ็ดตังค์
ฮัลโหล
สีม่วงอม
เปลี่ยนเป็น ม่วงอมใช่ปะม่วงอมผู้ชาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ม่วงอมน้ำเงิน
ออกออกไปเลือกโครเมียมอีกที
อ่ะฮะ
โอเค ม่วงอมผู้ชายนะ
เดี๋ยวม่วงอมผู้ชายคืออะไร
หกร้อยหกสิบฮะ
ถ้าสีม่วงอมผู้ชายไม่รู้จักอ่ะ
คืออะไรวะ
เอาดูลองดูสีล้อเป็น
คนดู
โอ้โหไม่เห็นล้อเลย ไอ้น้ำแข็งออกไปล้อหลังหาย
ดูสีดิ
เอ้า ออกไปไม่ได้เลยมันล็อก
ล็อกอะไรล่ะ โอ้ยที่อะไร
ตายตาย
น้ำแข็งมันออกรถออกไม่ได้
น้ำแข็งแต่งรถอยู่
อะไรกันครับเนี่ย
หมอใจเย็นหมอหมอไปเย็นหน่อยหมอ หมออย่าถอยหลังมาชนอ่ะ
สีม่วง
มันก็สวยว่ะพี่ทอย
สวยดีสวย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 มากเลย นี่อันนี้พวกเป็นสีบูทั้งหลาย
น้ำเงินก็สวยว่ะพี่ดอย
เออเอาปะหลักเอาปะหลัก
แต่พี่ดอยพี่ดอยต้องต้องต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสีม่วงให้
ข้างหน้า
สีม่วงนี่
สีม่วง
นี่ม่วงสวย
นี่สีม่วง
อันนี้สวย
อ๋อ
โอ้ยโลกจีด
เอาป่ะหรือว่าจะเปลี่ยนเอาเป็นม่วงด้าน
เอาม่วงเงานี่แหละชอบแบบเงาเงาแบบเงา
ม่วงเงาเหลือบเหลือบ
น้ำเงิน
โอเค
ใช่แล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบจ่ายมา
ไม่มีตังค์เอาไงอะ
ไม่มีตังค์ก็
มีตู้ไหมมีตู้ไหมมีตู้ไหมแถวเนี้ยมีตู้ปะ
นี่นี่นี่ข้างข้าง
ไหนอะ
ข้าง
เอ้ยปนเอ้ยทุบตู้ดิทุบตู้ฮัลโหลทุบตู้ดิ กดมากี่บาทดีวะถอนเงินมาสักสี่
โอ้โห
สี่พัน
พี่น้ำผึ้ง พี่น้ำผึ้ง
เอาถอนเงินไม่ออก
ไอ้ไอ้น้ำจมูกไปไหนอะ
เอา โอ้โห
น้ำผึ้ง
ตาแดงตาแดงเปล่า ฮัลโหลฟอร์จูนตาแดงไหม ฟอร์จูน เอาเป็นไรวะเนี่ย ฟอร์จูนตาแดงครับเปล่า โอ้ จะมากดเงินโอ้โหตาแดงเฉยเลย ฟอร์จูนได้ยินนะเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะมันตาแดงเลยเน็ตกูหลุดเอาตาแดงตาแดง
แข็งน้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง เฮ้ยหลับปะเนี่ย โหล โลโล โลโล
เอาเงินหาย โอ้โหฟอร์จูน
อะไร
เมื่อกี้พี่ตาแดงแล้วพี่กดเงินออกมาแล้วเงินหาย
อ้าว
เงินมันลดแต่มันไม่เข้ากระเป๋าพี่อะ
อ้าว อ้าว
อะไรกันครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วเอ้า อ๋อไม่เห็นมีใครมาเลยโอ้โห
น่าจะตาแดง
เอารถมาจอดไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะ
น้ำแข็งน่าจะตาแดง
โอ้โห แต่ว่าแต่สิ่งนี้มันก็สวยเหมือนกันนะแต่ว่ามัน
เอ้า คุณตำรวจ
มันไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่
จำผมได้เปล่า ฮัลโหล ได้ยินนะฮะ จำผมได้เปล่า เออ แล้ว แล้วแฟนแล้วแฟนคุณไปไหนแล้วล่ะ
ตาแดง
ที่อุ้มกันตอนนั้นน่ะหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ แค่บอกวันนั้นอ่ะอุ้มกันหวานเจี๊ยบเลยนะ จำผมไม่ได้แล้ว ที่ที่อุ้มกันวันนั้นน่ะไปไหนแล้วอ่ะ
ก็ยังเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้เหมือนเดิม
แบบ จับโจรยังหวานนะ
ทุกคนไม่กลัวเป็นไข้กันหรอตากฝนกันแบบนี้ไม่กลัวเป็นไข้กันหรอทุกคน
เปลี่ยนอีกแล้ว
แล้วอย่างงี้ชุดจะแห้งแห้งวันไหนเนี่ย
ทอยทอยยังไม่ไปทำงานทำการอีกเหรอวันวัน
ตำรวจยศใหญ่แล้ว
ทอยไม่ไปทำงาน
ฉันเพิ่งเห็นทอยเตะๆกับที่กระลาดแล้วก็แต่งรถอ่ะ
ใครอ่ะ
ทอยที่เสียงดีๆไงน้ำหวาน
ทอยไหนอ่ะ ไม่รู้จัก
ทอยที่หล่อ
ทางลอยนะคะคุณผู้หญิง
ทอยที่หล่อ
จะบอกได้เท่าไหร่
อีกแล้วเหรอ
เราเพิ่งแนะนำว่าซ่อมเป็นรอบน่าจะถูกกว่านะคะ
อันนี้ไปทำอะไรมาคะเนี่ย ฝึกเหินฮะ
ขยันพันจริงๆพี่ฟอฟอิลลิ
แน่นอน แต่เรา
พี่อะไรนะพี่
คนเดียว
ชื่ออะไรนะ
ฟอฟฟิลลิเอะ
ใช่หลับสบายตลอดคืน
อ๋อโดนต่อยใช่ไหมเนี่ยหลับสบายตลอดคืนแหละ
ไม่น่าจะใช่พี่น่าจะเป็นคนโน้น
คนไหน
โนโนโนน
อ๋อคนนี้อะนะ
ใช่ใช่
หลับสนิทตลอดคืน
อะไรหรอ
หลับสบายตลอดคืนน่ะ
ใช่หลับสบายเลยแหละ
เวลขาอ่อนเลยอ่ะ
เออ ตื่นมาอีกวันขับรถไม่เป็นเลยอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาปะล่ะ
คุณฮะ
งั้นเดี๋ยวกูจะหาซื้อ